สวัสดีจ้าพี่น้อง พามาชมสวนหน่อยหนึ่งจ้ะนานเราไม่ได้ลงคลิปจ้ะ สวนก็ไม่มีอะไรเหลือแล้วจ้ะ ทำสวนแล้ว ทำแบบว่า ทำครั้งสุดท้ายอะเนาะทำความสะอาดอะไรเอาไว้ สำหรับปีหน้าจ้ะ เนาะ อืมฮัก ยังยังพอได้เก็บเนาะราสเบอร์รี่ ไม่ได้ลงคลิปจ้ะนานแล้ว ไม่รู้จะลงคลิปอะไรจ้ะ ไม่มีคนดู <laughs> จะพาชมสวนนิดนึงจ้ะ รั่วเสร็จแล้วจ้ะรั่ว ตั้งแต่ทำรั่วไม่ได้พาดูเลยเนาะที่ขายสวนที่เราให้ฟังตอนนั้นขายแล้วก็ ช่วยกันทำจ้ะรั่ว ออกเงินคนละครึ่งแล้วก็ ออกแรงทำกันช่วยกันทำ เสร็จแล้วเนาะสวยไหมสีนี่ อืมอร่อยราสเบอร์รี่ ว่ะหนาว ผักชี ผักชีไทยผักชีลาวหนาว อันนี้ก็งามอยู่เดี๋ยวจะได้เก็บเข้าบ้านแล้วจ้ะ เก็บเข้าบ้านเดี๋ยวจะขุด สวนที่ทำใหม่ ไม่สวยหรอกไม่รู้จะปลูกอะไร ไม่อยู่บ้านนะเนาะ ก็เลยไม่อยากจะปลูก <laughs> ปลูกไว้แล้วก็ตายเพราะว่าเจ้าของไม่อยู่ บัวฝรั่ง มันหนาวจ้ะ ถ้าอุ่นๆสักอาทิตย์หนึ่งได้กินอยู่เนาะ จ้ะ ไม่มีอะไรหรอกสวนจ้ะแอปเปิลก็ไม่ดกเนาะ แอปเปิลปีนี้ไม่ดก ปลูกต้นไม้หลายๆด้วยปีนี้ ปลูกใหม่เยอะแยะเลยเนาะ เก็บเก็บเข้าบ้านหมดแล้วจ้ะดอกไม้นี่ เหลือต้นไอ้ นี่ เขาเรียกอะไร ต้นอะไรลืมชื่ออีกเลย ฉันเห็นมัน งอกในคอกปุ๋ยฉันก็เลยเอามันมาใส่ถังอย่างงามเลย โอ้ยเสียงรถเอ้ย เหลือตรงนี้จ้ะยังไม่เสร็จตรงนี้ต้องขุดแล้วก็ หว่านเม็ดไอ้ มัสตาร์ดนะจ๊ะเนาะนี่เห็นไหมตรงนี้เสร็จแล้วนี่ ก็หว่านเม็ดมัสตาร์ดไว้จ้ะให้เป็นเป็น ปรับดินเนาะจ้ะเนาะ หว่านปรับดิน ตรงนี้ก็ เหลือดอก ดอกบานเย็นอยู่ต้นหนึ่งมาบ้านฉันขุดยังไม่เสร็จ <laughs> มาบานเย็น หอมหอมกำลังจะบานจากตอนเย็น อืม แล้วขุดฝั่งนี่ก็เสร็จแล้วจ้ะงานสวนเนาะ เดือนที่แล้วเป็น เดือนที่แล้วก็เดือนนี้เป็นเดือนที่จะเหนื่อยที่สุดจ้ะเพราะว่า เราต้องทำงานสวนนะเนาะเก็บดอกไม้ปลูกต้นไม้ใหม่อะไรแบบเนี้ย ปลูกดอกไม้ใหม่เอา ดอกไม้ เก่าออก ปลูกดอกไม้ใหม่ หน้าบ้านเสร็จแล้ว รั้วลุงก็เสร็จแล้ว พาไปดู บ้านมะเขือเทศหน่อยนึงจ้ะ บ้านมะเขือเทศ บ้านมะเขือเทศ ฉันว่าฉันจะไม่เอาโหระพาทิ้งจะเอาไว้เอาเม็ด จะรอดไหม เจ้าของมัวแต่ไปเที่ยวเสร็จแล้วมันไม่สวยเห็นไหมโหระพา อาทิโชกฉันขุดทิ้งนี่เพียลงหลายโพด สงสัยจะเป็นครั้งสุดท้ายที่จะเก็บละจ้ะนี่ ดกดกด้วย ครั้งสุดท้ายเพราะว่ามันหนาวแล้วจ้ะ ถ้าเอาเข้าบ้านก็ต้องระวังเนาะมันเป็นถังจะเป็นถังเอาเข้าได้อยู่แต่ต้องระวังว่ามันดกนี่ กลัวจะหักเนาะ ผักบุ้งก็ไม่งามแล้วจ้ะมันหนาวมัน แล้วก็ กระบองเพชรด้วยนี่ กระบองเพชรมี มีลูกแล้วนี่ มะเขือเทศ นี่ก็ไม่สุกแล้วจ้ะ หนาวมาแล้วแล้วก็ ตาย เนาะทงเทงดกดกจ้ะด้วย อืมดกมากทงเทงด้วย แตงกวาก็จะได้กินไหมเนี่ยหนาวแล้วเนาะ เนาะ จะเอาเข้าบ้านได้ไหมนี่กลัวฮักเนาะ มันรกมากอะ ดูพวงนะ กะเพราหนาวจ้ะ ดกมากๆ ถ้าอากาศดีๆสักอาทิตย์นี่เนาะดีเลยเนาะดูว่าโอ้ยเสียดายจังเลยหนาวมากก็ ไม่สุกเนาะ กี่พวงต้นนี่หนึ่งพวงสองพวงสามพวง สามพวงที่ยังไม่สุกเนาะ จะพยายามหาคลิปมาลงจ้ะไม่ทิ้งช่อง <laughs> อย่าเพิ่งหนีกันจ้ะ เพิ่งหนีกัน เนี่ยใส่กระถางปลูกมาบ้านจะหลดไหมโหระพา เนาะ นี่แหละจ้ะอยู่เมืองนอก เมืองนอกนี่แหละปลูกอะไรก็ ปลูกพอมันจะเป็นดอกพอจะได้กินหนาวมาแล้ว ต้องคนเก่งๆเขาจะปลูกได้กินจ้ะพวกมะเขือพวกพริกเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเก็บต่อตรงนั้นเก็บต้นนี้ก่อน โอเคจ้ะพี่น้อง ไปแล้ว ขอบคุณหลายๆจะมาชมคลิปมายังอยู่อยู่เป็นเพื่อนกันอยู่เนาะจ้ะเนาะยังไม่ทิ้งกันจ้ะ ยังไม่ทิ้งจ้ะช่องยังอยู่จ้ะ แต่ก็ยังลงห่างๆแบบไม่มีคลิปลงจ้ะ <laughs> ไม่มีคลิปลงไม่รู้จะลงอะไรทำแต่งาน ช่วงนี้เดือนเนาะเดือนนี้น่ะเดือนที่แล้วก็เดือนนี้เป็นเดือนที่ต้องทำงานมากจ้ะ เก็บผัก อย่างนี้เราก็เอาไปแช่แข็งไปทำไป ต้มไปอะไรจ้ะใส่ตู้เย็นแช่แข็งเนาะ ทำสวนไว้ให้เรียบร้อย เนาะ เดือนเดือนนี้ก็ กลางๆเดือนก็จะวางเลยจ้ะ จ้ะขอบคุณหลายๆจะมาชมคลิปเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็เจอกันคลิปต่อไปจ้ะสวัสดีจ้า ดูดู ดูดู